ไปดูที่จังหวัดภูเก็ตนะคะได้เร่งวางแผนกระจายน้ำบนเขานาคเกิดป้องกันการเกิดดินสไลด์ชุมชนกะตะหลังจากในพื้นที่ฝนตกต่อเนื่องดินอุ้มน้ำมากขึ้นส่วนพื้นที่น้ำท่วมของจังหวัดสตูลและจังหวัดตรังบางพื้นที่ยังมีน้ำท่วมจากน้ำทะเลหนุนค่ะ ชาวตำบลบางรักอำเภอเมืองตรังยังเดินลุยน้ำเข้าออกหมู่บ้านค่ะหลังจากที่เกิดน้ำท่วมในชุมชนทำให้บ้านและถนนยังมีน้ำท่วมขังระดับน้ำสูงประมาณ สามสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตร ส่วนพื้นที่ลุ่มต่ำบางจุดระดับน้ำลึกอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรชาวบ้านต้องใช้เรือสัญจรเข้าออก ชุมชนที่ถูกน้ำท่วมนั้นเป็นพื้นที่ติดกับแม่น้ำตรังค่ะปัจจัยที่ยังทำให้น้ำท่วมขังและระบายลงแม่น้ำตรังไม่ได้เพราะว่ามีน้ำทะเลหนุน มีชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนประมาณหกสิบครัวเรือนบางครอบครัวอพยพไปอยู่ที่ศูนย์อพยพชั่วคราว ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังบอกว่าจังหวัดตรังนั้นเป็นหนึ่งใน ยี่สิบสี่ จังหวัดที่เสียหายรุนแรงจากเหตุอุทกภัยวาตภัยประชาชนเดือดร้อนจำนวนมากและบ้านเสียหายหลายหลังจังหวัดได้ประกาศให้เป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินน้ำท่วมและภัยพิบัติฉุกเฉินวาตภัยแล้วจะได้ช่วยเหลือประชาชนได้อย่างเต็มที่
หน้าที่ของเจ้าท่ากับโยธาในขณะที่เจ้าท่าก็น่าจะมีวิศวกรน้อยสุดท้ายก็มาตกที่โยธาแล้วก็บางกระแสบอกว่าให้มีทำมีการทำ อี ไอ เอ อะไรเงี้ยผมก็มองว่าบางครั้งเนี่ย มันไม่ทันกับความเดือดร้อนของชาวบ้านเพราะน้ำมาปุ๊บเนี่ย มันไปเลยถ้าทำ อี ไอ เอ อย่างน้อยการทำ อี ไอ เอ เนี่ยตามหลักทฤษฎีเนี่ยมันทั้งปี
จังหวัดสตูลน้ำที่เข้าท่วมหลายอำเภอเมื่อหลายวันก่อนตอนนี้คลี่คลายนะคะเหลือเพียงพื้นที่ปลายน้ำที่ตำบลคลองขุดอำเภอเมืองเท่านั้น ส่วนการช่วยเหลือชาวเกาะบุโหลนดอนและบุโหลนเลอำเภอละงูซึ่งถูกคลื่นซัดและลมพัดแรงรอบเกาะในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาจนขาดแคลนอาหารเมื่อวานนี้ทางจังหวัดและศรชลนำเสบียงและอาหารลงเรือรบหลวงต่อหนึ่งหนึ่งสี่เพื่อออกไปช่วยเหลือแต่เรือยังออกไม่ได้เพราะว่าทะเลมีคลื่นลมแรงสูงกว่าสามเมตรเสบียงจึงตกค้างอยู่ริมฝั่ง ที่จังหวัดภูเก็ตค่ะฝนตกต่อเนื่องสร้างความกังวลให้กับชุมชนบ้านกะตะตำบลกะรนอาจจะเกิดน้ำป่าและดินสไลด์จากเทือกเขานาคเกิดลงมาทับชุมชนจังหวัดส่งผู้เชี่ยวชาญและนักวิชาการขึ้นไปสำรวจเส้นทางน้ำบริเวณมูลนิธิพระใหญ่หลังจากที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าเป็นจุดรวมน้ำก่อนไหลลงด้านล่างพบคูระบายน้ำรอบพื้นที่มีขนาดเล็กเมื่อปริมาณน้ำฝนค่อนข้างมากจะเอ่อขึ้นมาไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำก่อนลงสู่ด้านล่าง ส่วนรอบเทือกเขาพบดินสไลด์ลงมาโดยรอบซึ่งต้องแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วน ส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชได้พบสภาพของเทือกเขาที่บ้านพิตำตำบลกรุงชิงอำเภอนบพิตำถูกปรับเป็นพื้นที่ปลูกทุเรียนไม่มีไม้อื่นเข้ามาปะปนอาจจะมีความเสี่ยงเกิดน้ำป่าและดินโคลนถล่มในพื้นที่นี้ถูกเฝ้าระวังเป็นจุดเสี่ยงและยกระดับความปลอดภัยเพราะมีชุมชนมากกว่า หกสิบ ครัวเรือนอยู่ใกล้กับแนวลำน้ำและเทือกเขา
อย่างที่บอกนะครับก็
นายสุวิทย์สินตุ้นเจ้าพนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยอบต.กรุงชิงบอกว่าปี
โซนที่เสี่ยงดินถล่มนะครับเวลา
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตำบลกรุงชิงมีบทเรียนดินโคลนถล่มและน้ำป่าไหลหลากมาแล้วทำให้ประชาชนตื่นตัวมากขึ้นและเตรียมแผนเผชิญเหตุเอาไว้เพราะเป็นพื้นที่สีแดงค่ะ